ตอนนี้ตาเริ่มเริ่มแบบเริ่มไม่บวมแล้วเริ่มยุบแล้ว สวัสดีค่ะ คุณสายฝนสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะคุณมูลสวัสดีค่ะ
ลงคุณไอครับของถวายพี่แก่อยู่ไหน
สวัสดีทุกคนเลยนะคะเย่เปิดการมองเห็นให้น้ำเพชรหน่อย
ลงสองสามสี่
แต่ว่ามันยังช้ำอยู่ทุกคนเห็นไหม
ลงสองสามสี่ห้า
ทุกคนเห็นรอยช้ำช้ำเขียวๆไหม
test test one two
ยังช้ำอยู่
ลงสองสามสี่
เพราะว่าตอนนี้มันเพิ่งได้สิบวันเอง
ขอ ใส่คน ฟ้าปรับไม่ร้อง
อยู่คณะศรรามน้ำเพชรค่ะ
บอกบอกให้เปลี่ยนเล่นเสียงใหม่ด้วยไม่เชื่อ
แต่เราก็ยังไม่ชินกับหน้าตัวเองนะ
ปรับไมค์ไม่ดีไม่ต้องหลับไปนอนไปนอนเลย
เพราะว่าตรงนี้มันยังบวมอยู่
ขอ
หลับไปสักคืนแล้วมันตื่นเหมือนเดิมเชื่อ
ทำไมเหรอ
ใจยิ่งสั่งสีแน่เลย ลง
ขนตาปลอมก็คือยังเอาออกไม่ได้
ขอไฟอะไรไม่ ใช่
น้องส่งคืน
เป็นพนักงานเวทีนะครับทางเวที
ส่งแล้วค่ะ ส่งแล้วนะคะพี่สาว
นี่วันนี้ผู้ชมอย่างสนุก
น้ำเพชรส่งไปเมื่อ
แน่นอน
อ่า น่าจะเมื่อวันก่อนนะ หรือหรือเมื่อวานนี่แหละ
วันนี้เราจะเล่นกันเต็มที่ไม่ต้องไปอ่อน
สวัสดีค่ะพี่แก้ว จะ อ๋อ ได้เลย ได้เลย แป๊บหนึ่งนะคะ อ่า ส่งให้แล้วนะคะ พี่ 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 user ที่ อ่า ทักไปใน ที่บอกว่าตอนแรกทักไปในแอปส้มใช่ไหมคะ หนูส่งให้แล้วนะ รอรับของนะคะ หนูส่งมาร์คเพิ่มไป มาร์คหนึ่งกล่องกับเจลหนึ่งหลอดนะคะ ส่งเพิ่มไปให้นะ ต้องขอโทษด้วยนะคะ ที่ตกหล่นนะ เปิดการมองเห็นให้หน่อยค่ะ แชร์ให้หน่อยค่ะพี่
บิ๊ก บิ๊ก
ขอโทษอีกครั้งหนึ่งนะคะ
ประสาน
โอ้โหมาแล้ว
บิ๊กลง
แต่ว่าพี่ได้ใช้กันแดดแล้วใช่ไหม
เปลี่ยนตัวเลยเนี่ย
เปิดการมองเห็นให้หน่อยครับ เปิดการมองเห็นให้หน่อย
ต่อไปไม่ได้เปลี่ยน
วันนี้จะถึงสักพันคนไหมอ่ะ
ชาติเหรอ
อยากดันช่องนี้อ่ะ ช่องนี้แบบว่าชอบโดนปิดกั้น
เดี๋ยวไมเฟอร์ออกตัวนะพรุ่งนี้พรุ่งนี้
สวัสดีค่ะแอม
ไมเฟอร์เหลือสองตัวพอ
ป๊าไม่ไปไหนคะป๊าอยู่กับคอนวอยหน้าเวทีนี่แหละ
ไมเฟอร์ เหลือสองตัว คนเดียวทีไมสามตัวเลย
พรุ่งนี้พี่รถเบนซ์จะต้องไปเตะบอลที่โรงเรียนกีฬาสีเขาแข่งบอล
เฮ้ย เอามันไปเก็บที่
ส่วนบีเอ็มก็หนูไม่ไปก็ได้แม่
ขอลา ให้นอน
คือ
ปรับไมค์ไม่ดีเลย
เอาเงี้ย
จะดันขึ้นไหมเอ่ย
อยู่ฝั่งนี้
แอมเมื่อวานยอด donate แม่สามสิบพวงสามสิบดวงใช่ไหมคะ
มีน้ำผึ้งมะนาวด้วย
แหมหน้าเด็กขึ้นแค่นี้เราก็ดีใจแล้ว แต่มันยังบวมอยู่นะมันยังรู้สึกแปลกๆอยู่ ตาเป็นไงบ้างทุกคนขอคอมเมนต์หน่อยค่ะ ตาเปลี่ยนไหมเพราะว่าตอนแรกเหมือนกับเมื่อก่อนนี้
ขออภัยนะครับการติดตั้งอุปกรณ์ล่าช้า
ตาเราจะตกใช่ไหมแล้วก็ ดึงขึ้นไปนะคะ
นะครับ
เป็นอ่าซับราวแล้วก็มัดกล้ามเนื้อตาด้วย
เราไปที่มานั่งรอกันนานแล้วอีกสักครู่ครับอีกสักครู่จะเสร็จแล้ว
เมื่อคืนแสดงไกลครับถึงขอนแก่น
ขอบคุณค่ะ
ครับ
ป้าไม่ได้ไปไหนค่ะป้าอยู่หน้าเวทีนะจ๊ะป้าจะไปไหนล่ะคะ
นี่สีเป็นไรเนี่ย
ค่ะป้าอยู่หน้าเวทีนะจ๊ะป้าจะไปไหนล่ะคะ ขอบคุณค่ะคุณลักกี้
เสียงไม่ดีเดี๋ยวไฟช็อตตายนะ เมียกำลังท้องอยู่ด้วย ผมเรียกใครนอกครับ เรียกอะไร
<coughs> ทำตาที่เอ่อ เอ บี เอ บี Plastic Surgery ค่ะน้ำเพชรไปทำที่เกาหลีนะ
ยาวโลกไหนครับ
ถ้าใครแบบว่า มี plan ว่าอยากจะทำตานะคะ น้ำเพชรแนะนำเลย น้ำเพชรไม่แน่ใจว่าที่ไทยมีที่ไหนบ้างนะคะ แต่ว่าอันนี้คือพอดีได้ไปเกาหลีก็เลยมีโอกาสก็เลยได้ทำที่นั่นเลยนะคะ แต่ก็โอเคอยู่นะ เราเราชอบนะ คือตอนแรกเรากลัวว่าแบบว่า
มีล่างอีกคู่หนึ่งคนข้างบน
ทำแล้วตาจะเป็นหอยแครงไหมใช่ไหมที่เขาพูดกัน อ่าพี่แก้ว
อ๋อ
เลขเลขนี้เลยค่ะ พี่แก้วที่หนูปักเลยค่ะ น่าจะคนละเลขกับอันเดิมมั้ง พี่พี่พี่ดูเลขก่อนนะ เพราะว่ามันจะมีบัญชีเดิมที่หนูปิดบัญชีไปแล้วนะ พี่แก้วลองดูเลขใหม่นะคะ ขอบคุณมากเลย วันที่สามจะตามไปชมปทุม มีค่ะ มีค่ะ มาหน้างานได้นะคะ อ่า วันที่สาม ก็มา birthday ย้อนหลังให้กับน้องรถเบนซ์กันนะน้องรถเบนซ์จะจัด
เอาลงนะล็อกคิวไปเลยวันเดียวเลย
อ่า วันเกิดย้อนหลังวันที่สามนะคะ ที่วัดโบสถ์ปทุมนะคะ อยากให้ทุกคนมา happy birthday น้องกันนะคะ
แป๊บ
วันนี้ก็มานะ ทั้งพี่ทั้งน้องเลย ฝากหัวใจให้เด็กๆได้นะคะ พรุ่งนี้น่าจะไปนะคะ เดี๋ยวดูก่อนว่าเขาจะเขาไปแข่งบอลไม่รู้ว่าเขาจะไปไหวหรือเปล่า
รอแป๊บ
น้องเบลลี่เนี่ยทำหน้าให้เหมือนลูก อุ๊ย กันแดดเราคือปิดรอยช้ำได้เลยค่ะ
คือ นี่เดี๋ยวรูดไป
ได้รับของแล้วใช่ไหมแอม โอเค ก็ยังระบมนิดๆค่ะ
ล็อกยังแต่ล็อกรูด
ยังระบมนิดๆถ้าโดนแรงๆยังระบมอยู่
เอารูดไป
อุ๊ย กันแดดเราคือแบบ ปิดรอยช้ำได้แบบระดับหนึ่งเลยอ่ะ เก๋มาก
เอากูรูดไปเลย
เปิดการมองเห็นให้หน่อยนะคะ
มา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 อีก พอ อ่า
เก๋มาก ดูสิ ทากันแดดไป เก๋มากเลย
เบดึงกลับไปดึงกลับไป อีกหน่อยนึง
กลับมาซื้อซ้ำหลอดสามขอบคุณค่ะ
ไปอีกหน่อย
จริงๆตอนนี้ก็มีโปรอยู่นะ จะให้ปักตะกร้าไหมอะ
ดึงกลับไปอีก
พอปักแล้วมันปิดการมองเห็นน่ะ
พอ
เสียใจอ่ะ ทำไงอ่ะ ตอนนี้มีโปรจัดโปรให้ถึงพรุ่งนี้วันสุดท้าย
คือ ผมเอาความสูงลงหน่อย
อยากให้แม่ปักตะกร้าไหมคะ
เอาลงมาล็อกลงมา
แต่แม่กลัวมันโดนปิดการมองเห็นน่ะ
อีก อีก อีก
ขอบคุณนะกันแดดแล้วขอบคุณนะคะ
พอ เอาเบลลง อันนี้พอแล้วล็อกล็อกหางเลย เอาเบลลง
ก็ สอบถามได้ค่ะ คือจริงๆมันแล้วแต่เคสนะ
อ่าเบนเต้ครับเบนเต้ล็อกเลยครับเบนเต้
ก็ก็แรงนิดนึงค่ะ
ล็อกเลยไม่พอไม่ต้องดึงก็ได้ ไป
ใช่ดูสิ ทากันแดดไป
อันนี้นี่ดึงไปดึงไป
เก๋มากคน อะไรนะคะ สั่งได้ที่ไหน อ่ะ เดี๋ยวปักให้เลยแล้วกันจะให้ปักไหม
เดี๋ยวเอาแผ่นนอกทับแผ่นใน
แต่ถ้าจะให้ปักทุกคนต้องเปิดการมองเห็นให้แม่นะ
เอาดึงก่อน
ทำยังไงก็ได้ช่วยแชร์ยังไงก็ได้ โอ้ยขอบคุณค่ะพี่แก้ว เย้ วันนี้พี่แก้ว
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
ให้มาห้าร้อยบาทแล้ว เย่เย่เย่ขอบคุณนะคะ เมื่อวานนี้มีสามสิบดวงใช่ไหม
ลงมาตั้งเบลใหม่
ของพี่แก้วเท่ากับกี่ดวงนะ อ่า ยี่สิบ ยี่สิบห้าดวง อ่า ขอบคุณค่ะพี่แก้วแอม เท่ากับของพี่แก้วยี่สิบห้าดวง แล้วก็ของเมื่อวานสามสิบดวงนะรวมกันไปเลย ขอบคุณค่ะพี่แก้วขอบคุณนะคะ เย่วันนี้พี่แก้ว ไม่ได้ฉีดปากค่ะ <laughs> ไม่ได้ฉีด หน้ามันบวม เย่ พรุ่งนี้ไปหาค่ะ พี่แก้วถ้ามาหานะบางทีแบบว่ารูปในโปรไฟล์อ่ะ
เอาเบลลงเบลเบลเบล
ไม่ค่อยชัดอะไรเงี้ย บางทีแบบหนูอาจจะแบบ
เออตั้งเบลใหม่
ถ้าถ้าพี่เจอพี่มาหาหนูหลังโรงเลยนะ เดินมาหาหลังโรงนะ อย่าลืมนะคะ
ขึ้นไป
ก็คือระหว่างนี้
อีก
อะไรก็ได้ค่ะพี่ขนมอะไรก็ได้ไม่ต้องซื้อเยอะนะ
ไป อีก
ขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณล่วงหน้านะคะ
อีก อีกนิด พอ
เห็นไหม เขาบอกจะปักตะกร้านะ
รูดเก็บเลย
ต่อต่อคือยอดลด แรงมาก เปิดการมองเห็นให้หน่อยนะคะ
แล้วแผ่นนี้ทับแผ่นนี้เออเออ
ทำไงดี มีใครอยากได้กันแดดไหมน้ำเพชรจะปักตะกร้าให้
เชิญครับตรงไหนมีที่ว่างนะครับติดต่อสอบถามเจ้าหน้าที่ซื้อบัตรซื้อตั๋วเขาอยู่ด้านใน
มีเลยค่ะ มีค่ะ
ราคาเก้าอี้เท่าไหร่นะครับติดต่อสอบถามเจ้าหน้าที่ตรงด้านหน้าประตูทางเข้าได้เลยนะครับ
อ่ะ เดี๋ยวปักกันแดดให้ก่อนนะ
เจ็บไหมเจ็บไหมทำช้าทำช้าแบบนี้ถามหน่อยเถอะพี่เจ็บไหมเจ็บไหม <laughs>
อ่า วันนี้โปรจัดไปเลย
แย่ไม่เจ็บเจ็บเลย
ทุกคนดูสิ กดตะกร้าแล้ว confirm order เลยนะคะ วันนี้น้ำเพชรจัดโปรให้ถึงพรุ่งนี้อีกวันหนึ่งนะ จากหกร้อยเก้าสิบเหลือห้าร้อยเก้าสิบนะคะ ไม่แน่ใจว่ามีคูปองหรือเปล่า ถ้าชอบมาเฮ้ยเธอพิจารณา สวัสดีค่ะพี่ตอง ชอบไหมชอบไหมรูปร่างหน้าตาอย่างเงี้ยถามหน่อยเดี๋ยวพี่ชอบไหมชอบไหมชอบไหมสามสี่ยี่สี่สามห้าสูงร้อยกว่าชอบไหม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  สะโพกขนาดนี้เซ็กซี่ขนาดไหน ดูสิเธอปิดรอยช้ำได้แบบ แรงมากกันแดด ว้ายผมสั่งได้แล้วครับสี่ร้อยสิบบาท
เจ็บเจ็บเจ็บ
กด confirm order ด้วยนะคะน้ำเพชรปักตะกร้าให้แล้วนะ
สืบ
ดูสิ คือกันแดดคือมันจะเป็นงานผิวนะทุกคน
มอนิเตอร์ได้ยัง
เป็นงานผิวนะคะ ก็ปกปิดได้ระดับหนึ่งนะคะ
อ่า
แต่ว่าคือแบบไม่ไม่หนานะคะ ไม่วอกไม่ลอยนะ พี่ตองว่าดีค่ะกันแดดใช้ดีมากใช้อยู่ค่ะ
เหลืออีกอันนึงนะตรงนี้
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณพี่ตองนะคะ พี่ตองกดตะกร้าได้อีกนะ ถ้าไม่กดตะกร้าก็ส่งหัวใจให้น้องได้นะ <laughs> หัวใจดวงละยี่สิบเป็นกำลังใจให้น้องได้นะคะ ตอนนี้มีกี่ดวงแล้วนะ ตอนนี้มี อ่า กี่ดวงนะ สี่สิบห้าดวงใช่ไหม เอ้ย เมื่อวานสามสิบห้าสิบห้าดวงใช่ป่ะตอนนี้ คนผิวคล้ำสามารถใช้ได้ค่ะ สวยใครใจสาวแม่ อันนี้คือปกติไม่ได้ทาเบาขนาดนี้นะ แต่ว่าแบบกลัวโดนแผลกลัวเจ็บ คือหน้าน้ำเพชรอะลอก เพราะว่าเราไปทำเราไปทำมาใช่ไหมแล้วหน้ามันบวมอะผิวมันเลยแบบตึง แล้วเราก็ไม่ได้ทาครีมเลยเพราะว่า ตอนแรกมันยังโดนน้ำไม่ได้ แบบทาครีมยังไม่ได้อะไรเงี้ย เก๋มากดูสิ เนียนเลยอ่ะ หลงรักเธอเข้าแล้วนะ ใช่ค่ะวันนี้เริ่มยุบลงเยอะแล้ว วันนี้จะเกี้ยวเพลงใหม่ด้วยมาทายแล้วกันว่าเพลงอะไร มั้ง สรุปเพลงเพลงเก่า จริงๆมันทาได้แล้วแต่ว่าน้ำเพชรแบบกลัวเจ็บ กลัวโดนแผล
จะเดินเหรอ จะเดินเหรอ
ก็คือแบบตอนที่ไปเที่ยวญี่ปุ่นน่ะ
เดิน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 
อากาศร้อนมาก แล้วก็แบบ
เดินเดินเลย
ไปเล่น ยู เอส เจ แล้วก็แบบว่า คือแดดฉ่ำเหงื่อเยอะมากแต่ว่าหน้าน้ำเพชรคือไม่ไหลเลย
เฮ้ยใครวะนะ
อันนี้เรื่องจริง อันนี้แบบว่าไม่ได้แบบมาหลอกขายของให้แบบทุกคนนี่นี่นะ แต่ว่ามันถ้าคนที่ใช้จริงๆอาจจะรู้ว่าแบบเฮ้ยมันมันมันได้เลย เพิ่งไปรับคีโมมา อ๋อ ดูแลสุขภาพนะคะ พี่ขอให้แข็งแรงไวๆนะคะ สู้ๆนะคะ สู้ๆนะ แล้วก็ต้องแบบบำรุงเยอะๆนิดนึงนะคะ อะไรที่เป็นประโยชน์ก็ทานเยอะๆนะ สู้ๆนะคะ ขอให้หายป่วยไวๆนะคะ ให้ให้โรคภัยไข้เจ็บออกไปจากร่างกายไวๆนะ ขอทำอันนี้มาใช่ไหม ขอบคุณค่ะ ไปอีใจซะตอนนี้ปักตะกร้ากันแดดให้นะทุกคน ทุกคน
เดี๋ยวครับ ขอดูฉากท้องพระโรงหน่อยอ่าไฟไฟหลังเตียงแก้แล้วป่ะไฟยกหลังเตียงแก้แล้วป่ะ
อันนี้คือหน้าน้ำเพชรจะแห้งนิดนึงนะปกติ
เปิดไฟหลังเตียงผมหน่อย
ปกติทากันแดดแล้วมันจะเนียนไปเลยนะ แต่ว่าอันเนี้ยเป็นที่ผิวหน้าเราเพราะว่า
อีกต้นหนึ่งอีกต้นหนึ่ง
เพราะว่าแบบไม่ได้ทาครีมมาประมาณ เจ็ดแปดวันนะคะแต่ว่า
ปุ๊กปุ๊กปุ๊ก ปุ๊กกดฉากขึ้นหน่อย
แต่กันแดดเราก็ยังสามารถทำให้หน้าเราดูดีขึ้นมาได้
ปุ๊กกด ฉากท้องพระโรงขึ้นหน่อย
น้ำเพชรมีโปรถึงพรุ่งนี้อีกวันเดียวนะคะ ปกติหกร้อยเก้าสิบนะ วันนี้จัดโปรให้ห้าร้อยเก้าสิบแล้วก็มันมีส่วนลดใช่ไหมทุกคน เมื่อกี้เหมือนเห็นแวบๆใช่ไหม ปลายทางน้ำเพชรไม่ได้เปิดปลายทางนะคะ เพราะว่าก่อนหน้านี้เปิดปลายทางแล้วแบบว่าปัญหามันเยอะมากเลยอ่ะ มันแบบปัญหาปลายทางที่เกิดขึ้นคือเยอะมาก ของตีกลับเยอะมาก แล้วก็เหมือนกับว่าลูกค้าแบบของไม่เหมือนกล่องโดนกรีดอะไรแบบนี้แบบปัญหามันเยอะมากๆเลยอ่ะ น้ำเพชรก็เลยปิดปิดปลายทางไปเลยค่ะ ตาเจี๊ยบปลุกปลุกรถเบนซ์ได้เลยนะ รถเบนซ์นะปลุกได้ละ กันแดดเหลือห้าร้อยสามสิบ ถูกมากทุกคนกด confirm order เลยนะคะ ดูดิโดนปิดกั้นเลยอ่ะ คนเหลือสองร้อยทำไงดีไม่เป็นไรเนาะ
ใช่ เกาะเข้าไปตาแล้วก็ร้องมาทั้งหมด
สองทุ่มมีโค้ดส่วนลด ใช่ อ่า ไทยพระ สีม่วงค่ะ พี่ไข่มุก สีม่วงค่ะ สีม่วง สีม่วงค่ะ
ขึ้นไปก่อนนะ
สวัสดีค่ะ
ขึ้นไป
เปิดการมองเห็นให้หน่อยได้ไหมคะ ทำไงดี ช่วงนี้คือแบบ พอปักตะกร้าปุ๊บ ปิดกั้นปั๊บ ทำไมใจร้ายจังเลย
นะ
โอ๊ยเจ็บอ่ะไอ้แสบอ่ะ โอ้ยเจ็บ โดนแผลเจ็บตา <laughs> กว่าจะสวยได้นี้มันลำบากเนอะทุกคน
เฮียร้องขึ้นไปอะไรกาวเหรอ
ลืมไปต้องใช้อันเล็ก